สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะมาบอกข่าวดีนะคะสำหรับพี่ๆน้องชาวภาคใต้นะคะ ที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนนะคะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะไฟแนนซ์เขาเปิดรับจัดแล้วนะคะ แต่อาชีพเนี่ยอาจจะต้องเน้นเป็นพนักงานบริษัทหรือรัฐวิสาหกิจนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มีพี่ๆน้องชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยติดต่อมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ช่วงนั้นเนี่ยหนิงยังเออไม่สามารถหาที่จัดได้นะคะ แล้วในปีนี้นะคะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะไฟแนนซ์เนี่ยเขาเพิ่งจะมาแจ้งข่าวดีกับเรานะคะ ลูกค้าจ๋าฐานเงินเดือนเนี่ยอาจจะต้อง ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ทางเรามีบริการส่งสาขาไปเซ็นให้นะคะ แต่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะใช้เวลาตีไปเลยนะคะ ประมาณ เจ็ด วันนะคะ ลูกค้าจ๋า แล้วรถของเรานะคะ ทุกคันลูกค้ามั่นใจในคุณภาพของรถบ้านพลอยขวัญได้นะคะ รถของเราทุกคันมีใบ cer warranty แถมติดรถไปให้นะคะ จากบริษัทชั้นนำนะคะ บริษัทนี้นะคะก็จะเข้ามาตรวจว่ารถของเรามีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมไหมนะคะ เราไม่ได้ให้เขามาตรวจฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะคะ เราเสียเงินเพื่อ ลูกค้าจะได้มั่นใจด้วยนะคะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยรับประกันคุณภาพเกรด เอ นะคะ แล้วซื้อรถกับหนิงตอนนี้นะคะ หนิงมี warranty แถมติดรถไปให้นะคะ รูรถลูกค้าเป็นอะไรลูกค้าสามารถซ่อมศูนย์ใกล้บ้านได้เลยนะคะ ซื้อโตโยต้าซ่อมโตโยต้านะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ รถของเราคัดมาให้แล้วนะคะ แต่หนิงก็มีตัวนี้แถมไปให้เพื่อจะได้เป็นความอุ่นใจของลูกค้าไงยังไงฝากพี่ๆน้องชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ใครอยากได้รถมือสองไว้ใช้สักคันนะคะ ติดต่อหนิงเข้ามาได้นะคะ ยังไงวันนี้คลิปนี้หนิงฝากไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ